สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับกับติ่งพระนะครับ เรามาพูดเรื่อง เจ้าปู่กุดเป่งในคลิปที่3นะครับที่ว่าจะสัญญากันไว้ว่าจะ พูดเรื่องเนื้อ ฝาบาทแล้วก็เนื้ออาปาก้านะครับ ตัวเนื้อฝาบาทกับเนื้ออาปาก้าพอดี ผม ไป ได้ถ่ายคลิปวิดีโอกับ พระของเพื่อนของญาติผมพระองค์นี้ผมมั่นใจมากๆเลยว่าเป็นพระแท้เพราะว่าเป็นพระ ของพ่อเขานะครับ ที่ เหลือไว้นะครับเป็นมรดกนะครับ ซึ่งแต่ก่อนท่านน่ะเป็นคณะกรรมการเจ้าปู่ด้วย แล้วก็ท่านก็ มีหน้ามีตานะครับตำแหน่งเรียกว่าใหญ่โตเลยทีเดียวละสมัยก่อนนะครับ พระองค์นี้ก็มีแค่ อัปปาก้า1เหรียญพระบาท1เหรียญเองครับท่านเมตตาก็ให้ผม ได้ถ่ายคลิปมาผมแล้วก็ผมก็ได้ขออนุญาตท่านในการเอาคลิปดังกล่าวมาลง YouTube นะครับ โอเคครับมั่นใจมากๆเลยว่าแท้เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะครับ คลิปที่ผมถ่ายมานะครับ เนื้อปากกากับฝาบาทเดี๋ยวพามาดูเหรียญนี้ต่อไปนะครับ
เราเริ่มจากเนื้ออัปปาก้าก่อนนะครับ เนื้ออัปปาก้า เนื้ออัปปาก้านี่จะ คม แล้วก็ชัดมากนะครับ ตัวพิมพ์ อยากให้สังเกตดูที่เกล็ดของมังกรแล้วก็กระเบื้องของศาลานะครับ แต่ละกระเบื้องจะเห็นว่าจะมี เป็นแท่งๆรอยขีดขวางอยู่นะครับ ดูจุดจ่ายตังค์ดูจุดจ่ายตังค์ครับ จุดจ่ายตังค์เดี๋ยวผมจะชี้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นคลิปเสริม มือไม่ค่อยนิ่ง ความคมชัดของพิมพ์ ชัดมากแล้วคมมากนะครับสำหรับ เหรียญเนื้ออัปปาก้า หูเหรียญเรียบร้อยนะครับหูเหรียญเรียบร้อย ยันข้างหลัง ชัดนะครับ โค้ด ขอบตัดนะครับ เป็นลักษณะขอบตัดฉีกนะครับ ขอบตัดฉีก ตัดฉีกนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ โอเคมาดู ต่อไปมาดูเหรียญฝาบาทนะครับ สวยมากพายทองขึ้น เหรียญไม่ผ่านการใช้มาหรือโดนจับเลยนะครับหน้าเหรียญ เก็บไว้ดีมาก มาดูจุดแตกต่างของเรากัน มีเห็นอยู่นิดนึงนะครับ เห็นอยู่นิดนึง แต่ก็มีนะครับมีทุกเหรียญ ตอนแรกผมส่องด้วยตาเปล่านึกว่าจะไม่มีนะครับ ดูความคมที่ผมดูมาหลายเหรียญแล้วนะครับ เนื้อฝาบาทนี้ ไม่คมเท่ากับเนื้ออาปาก้านะครับ พิมพ์ ไม่ชัดและคมเท่าอาปาก้า แต่ว่าจะได้ราคาตรงผิวของ พระเหรียญของเนื้อฝาบาทที่จะสวยกว่าอาปาก้า คนก็เลยนิยมให้ราคาของ ฝาบาทมากกว่า ตรงผิวของพระนะครับ แล้วแต่คนชอบสำผมชอบอาปาก้ามากกว่า ผมชอบเน้นที่ความคมของพิมพ์ โฟกัสไม่ค่อยได้เลย โฟกัสไม่ค่อยเข้าเลยครับ เพราะแสงด้วยว่า โฟกัสไม่เข้า โฟกัสไม่เข้าเลย คิดว่านะครับโฟกัสไม่เข้านะครับ เหรียญนี้สวยนะครับ เพียงแต่ว่าโฟกัสไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ความชัดเลยไม่ออกถ้าดูนะเข้ามานิดนึง นะครับ เหรียญจะไม่ค่อย คมชัด เมื่อเทียบกับเหรียญเนื้ออาปาก้าเท่าไหร่นะ แต่มีจุดจ่ายตังอยู่นะครับ จุดจ่ายตังทุกเหรียญผมดูก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะแต่มีทุกเหรียญ เห็นไหมครับว่ามี เป็นพายทองขึ้นทั้งเหรียญ ดูเทียบ พิมพ์นะครับ ดูพิมพ์
โอเคครับ หลังจากเราดูคลิป ของที่ผมถ่ายมาพระของญาติผมนะครับ เรามาดูคลิปองค์เนี้ย ที่ไม่อยากให้ดูองค์นี้ก่อนเพราะว่า องค์เนี้ย เป็นกระไหลนะครับ ไม่ใช่เนื้อฝาบาทนะครับ เป็นกระไหลแต่องค์เนี้ยเป็นพระแท้พระแท้แน่นอนเลยผมส่อง เพราะว่าพิมพ์นี่คมชัดเยี่ยมยอดมาก แต่เพียงแต่ว่าผิวนี่ผิวไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมพาส่ององค์นี้แล้วกัน มาดูกัน นะครับ เนี่ยเนื้อก็กระไหลเป็นไง ดูกระไหล หลังจากที่เราดู องค์ที่ผมถ่ายคลิปนะครับ จะเห็นว่า ผิวเขาจะ โป่งๆแล้วก็ผิวเรียบดู ผิวขององค์นี้จะเป็นเหนอะๆนะครับ เป็นเหนอะๆเห็นไหมครับ ไม่ตึงครับ ไม่กับเป็นเหนอะๆตะปุ่มตะปำนะครับ แต่ว่าพิมพ์พระนี่สุดยอดมากเห็นไหมครับ ตัวจุดจ่ายตังกระถางข้างกระถางธูปไหมก็ชัดเจนเหมือนกันนะตรงนี้ ขีดขึ้นไปตรงก้านธูป ตรงปลายกระถาง พิมพ์พระสุดยอดมาก ครับ นี่ พิมพ์พระผมให้เป็นที่หนึ่งก่อนผิวก่อนเนื้อนะครับเนี่ย มีขีดขีดไหมข้างศาลา เกล็ดก็เป็นชั้นชั้นเหมือนบันได ขั้นบันไดดูสิครับ ต้องเรียกว่า พิมพ์พระนี่ไม่เป็นรองใครเหมือนกันองค์นี้ เอาพระดีก็มาทำกระไหล ผมได้มาราคา1,000นะครับเนี่ย ไม่ธรรมดาเหมือนกัน สวยนะครับสวย ใส่อยู่ตลอดทำเหมือนกันนะครับ เอามาดูเหรียญอัปปากาของผมอันนี้ของผมเช่าหามาเอง อันนี้อัปปากาแท้นะครับ ดู ลองจะดูเรามาดูอันนี้ของผม นี่ครับ ชัดเจนเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่เป็นขั้นบันไดเลย เก็บ คมกริบเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับขีดดีชัดมากขีดตรงกระถางธูป แท่งขึ้นไปเลย ขีดพิมพ์ดูสายบนเส้นคมกริบเลย เสียดาย เนี่ย เสียดายมังกรข้างเนี่ยผิวถลอกออกไปหมดเลยเกล็ดถลอก แต่ก็ยังเหลือความคมความชัดเจนเนี่ยผิวยังตึงเนี่ยนะ เนื้อปากกาเป็นอย่างเงี้ย โอเคเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมี คลิปเหรียญของเพื่อนผมแต่ว่าผมใช้ กล้องตัวที่เจาะลึกมาดูผิวจะใส จะเห็นเจาะลงไปมากกว่านั้นอีกจะเห็นว่าผิวมันผิวพระใสนะครับ ดูอีกนิดนึงนะครับ
รอบนี้มารีวิวเนื้อของเหรียญนะครับ เหรียญ เนื้อฝาบาทเนี่ยผมมีความสงสัยอย่างหนึ่งว่าจะแยกยังไงระหว่าง เป็นเนื้อฝาบาท กับกะไหล่ทองนะครับ บางทีเขาอาจจะผมสงสัยว่าบางทีเขาอาจจะ เอาเหรียญทองแดงเนี่ยไปทำกะไหล่ใหม่หรือเปล่า เราจะแยกยังไงนะครับ มาดูเหรียญนี้เป็นตัวอย่างนะครับ การแยก ตัวเนี้ยเป็นกล้องนี้ตัวนี้ดีนะครับ ตัวเนี้ย ส่องได้2ระดับคือ 30x กับ 60x ตัวเล็กๆนี่ เอาไว้ส่องเจาะเนื้อนะครับ เจาะเนื้อ เห็นดีมาก ให้สังเกตดูนะครับ สามารถเจาะลงไปถึงเนื้อของเหรียญได้นะครับ ให้สังเกตดูตรงสนิมฮะตรงกระถางธูปนะครับ สนิมนี่ เหมือนกับขึ้นมาแทรกมาจากเนื้อนะครับ แทรกออกมาจากเนื้อพระเนื้อของผิวของเหรียญนะครับ ซึ่งผิดกับกระไหลนะครับ ถ้าทำกระไหลนะ สนิมมันจะไม่ได้ขึ้น มาตรงผิวอย่างนี้นะครับ กระไหลนี่ กระไหลลอกไปแล้วนะครับ สนิมค่อยจะขึ้นนะครับ ตัวนี้เราเห็นนะตรงนี้เห็นไหมครับ สนิมนี่จะขึ้นมา บนผิวเหรียญเลย นะครับ ทั้งที่ มันจะแสดงตัวนี้แสดงให้เห็นว่า เป็นผิวเหรียญจากเนื้อเขาจริงๆแท้ๆนะครับ ไม่ได้ มีอะไรมาคุมไว้นะครับ ดูนะครับ ไม่ได้จริงๆ กล้องผมไม่ดี หรือว่าเลนส์ไม่ค่อยดีกันแน่นะครับ ส่องได้ไม่เท่าตาเปล่านะตาเปล่าจะเห็นเลยว่าสนิมนั้นขึ้นมา กับผิวนะครับ ไม่ใช่ว่าผิวลอกออกนะครับ ดูสนิมของเขาจะมีทั้ง ดำแดงนะครับ ดู สนิมดำแดงเห็นไหมครับ เป็น จากผิวของพระนะครับ ผิวของพระเลย แทรกออกมาจากเนื้อในนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่พิจารณาว่าเหรียญนั้นจะแท้หรือไม่แท้นะครับ ว่าไปทำกระไหล่มาใหม่ไหม ก็เอาไปแมวไปย้อมแมวนะครับเอาเหรียญทองแดงแล้วไปทำกระไหล่ให้มันเป็น เหมือนกับเนื้อฝาบาทนะครับ ราคาของเหรียญก็แตกต่างกันเลยนะครับ โอเคครับ ได้แค่นี้แหละครับ อุปกรณ์ได้แค่นี้นะครับ โอเค ครับ จบก่อนนะครับเนื้อ ฝาบาท
โอเคครับ หลังจากดูคลิปนั้นเราจะเห็นว่าความแตกต่างจะ ชัดเจนเลยครับ ผมคิดว่าดูคลิป ตัวที่ผมเอาของเพื่อนผมแล้วก็ของ เพื่อนญาติผมนะครับ แล้วก็เทียบกับเหรียญเนี่ยก็คงจะแยกกันออกแล้วล่ะครับ ว่าเหรียญฝาบาทกับกระไหล่ต่างกันยังไง เนี่ยจะออกเหนอะๆหน่อยนึงนะครับ ต่างกันนะครับ ไม่ให้หลงราคาต่างกันมากเลยเนื้อฝาบาทนะครับ เล่นหากัน 5,000 บวกเลยนะครับ สวยๆ 5,000 บวกลบแน่ๆ ลบนี่ก็เรียกว่า ขี้เหร่ลบลงมา แต่ว่าขึ้นสุดไปอาจจะถึง 7,000 ได้ ถ้าสวยๆกิ๊บๆเลยของเพื่อนผมเนี่ย ถือว่าเป็นสวยมากๆเลยนะครับ ผมองค์นั้น 7,000 แน่ๆ นั้นไม่ ราคาประมาณนั้นเลยขึ้น ส่วนเนื้ออัลปาก้า อยู่ที่ 3,000 บวกลบ นะครับ 3,000 บวกลบจะราคาจะถูกกว่าเนื้อฝาบาท เพราะว่ามันดูซีดๆเขาชอบเป็นทองมากกว่านะครับ อยู่ที่ 3,000 บวกลบเนื้ออัลปาก้าฝาบาท โอเค มาดูเหรียญนี้หน่อย เอ้าทำไมผมบอกว่า มีแค่สี่เนื้อทองแดงอัลปาก้าฝาบาทแล้วก็เงิน อันนี้อะไรเนี่ย มาจากไหน เก๊หรือเปล่า อันนี้ก็เหรียญแท้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสามกษัตริย์ สามกษัตริย์ทำ เป็นเหรียญแท้เพราะว่าเอาเหรียญทองแดงเนี่ยครับไปทำเหรียญทองแดงไปทำ คณะกรรมการเขาเอาไปทำเพิ่มในยุคหลัง แต่ก็เอาเหรียญแท้เนี่ยครับเหรียญทองแดงไปทำนะครับ เอาไปทำกระไหล่เป็นเนื้อเป็นกระไหล่สามกษัตริย์นะครับ เห็นผมไปสืบประวัติมาถามกับผู้รู้นะครับท่านก็บอกว่าท่านเนี่ย เป็นเหมือนกับผู้ทำ ชุดหนึ่งบอกว่ามีสองรุ่นอย่างเงี้ยสามกษัตริย์มีสองรุ่น รุ่นหนึ่งบอกว่าเนี่ยศาลาจะเป็นเงินว่างั้นรุ่นเนี้ยที่ท่านไปทำมันจะเป็นศาลา นาคว่างั้นศาลานาคนี่400เหรียญว่างั้นเถอะ ส่วนเงินนี่ผมไม่รู้ท่านก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าท่านไม่ใช่เป็นคนทำ ตรงชุดเหรียญศาลาเงินนะครับ แต่ศาลานาคนี่400เหรียญนะครับ มีไม่เยอะเหมือนกันเอาไปทำไม่เยอะไม่น่าจะสามกษัตริย์ไม่น่าจะเกิน1,000เหรียญนะครับเอาที่เอาไปทำทั้งสองรุ่น เล่นหากัน 2,000 บวกเลย 2,000 นี่ควรจับเลย เรามาส่องดูกันนะแต่สำหรับผมแล้วผมไม่ชอบเพราะว่าอะไรเพราะว่า สวย ดูใกล้ๆสวยอยู่ พอใกล้ๆนี่โอ้โห ดูพิมพ์เพราะว่าท่านเอาไปทำแบบ หนาเกินไป ดู นี่ดูพระ ดูจะเหนอะมากเลยดูเหนอะเลยดูหนักหนักหนาหนาพิมพ์พระก็ เรียกว่าไม่เห็นเลย ไม่เห็น ได้ไหมเกล็ดไม่คม หลังคาไม่เป็นขีดเลยเห็นไหมระหว่างกระเบื้องก็ไม่เห็นขีดเพราะว่าทำ หนามาก ไปทำก็ไหลมาหนามาก นี่แต่ว่าตำหนิที่ผมเห็นนิดนึงเห็นไหมเห็นนิดนึงตำหนิ ตัวจ่ายตังค์ของผมไอ้ตรงข้างกระถางธูปเห็นไหมครับเนี่ยอยู่ตรงโคนธูปมีขีดมานิดนึงนะครับ ขนาดทำหนาๆอย่างนี้ก็ยังเห็นอยู่นะแม่ โอเคครับ ดูไกลๆสวยพอส่องลงกล้องไปนี่ สู้เหรียญนี้ก็ไม่ได้นี่เหรียญของผมเนี่ย นี่เห็นไหม ความคมชัดของ พิมพ์เนี่ย ชัดเจนกว่าเยอะเลย เห็นไหม ดูเก็บเป็นแท่งเป็นแท่งเลย โอเคผมว่าน่าจะครบแล้วนะครับเนี่ย โอเคขอพูดเรื่อง ที่ผม ติดไปเหรียญหนึ่งที่ผมไม่มีก็คือเหรียญเนื้อเงินนะครับขอพูดเอาแล้วกัน แต่ตามจริงผม มีนะเหรียญเนี้ย ผมไป ได้ถ่ายแต่เสียดายจริงๆท่านเนี่ย ขอถ่ายเหรียญเงินท่าน ท่านก็ให้ถ่ายแต่ว่าให้ถ่ายได้ให้ดูได้แต่ไม่ยอมให้ผมโพสต์ ท่านบอกว่าท่านกลัว คนจะมาถามดูท่านรำคาญนั่นว่างั้น แต่ผมก็ได้ดูเหรียญเงินของท่านเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญสักขีพยานเลย เพราะว่ายังไงเหรียญเงินมี10เหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญสักขีพยานเพราะอะไรเพราะ เหรียญนี้เป็นเหรียญประมูลอยู่ในงานเปียของเจ้าปู่นะครับได้เอามาออกประมูลเหรียญเดียวเนี่ยครับ ท่านคณะกรรมการท่านหนึ่งท่านอยาก นำเงินไปสร้างมูลนิธิเจ้าปู่ ตรงศาลาข้างเจ้าปู่กุดเป่งจะมีมูลนิธินะครับ ท่านก็เลยเอาเหรียญเงินของท่านเนี่ยที่ท่านมีเอาประมูล แล้วก็ท่านนี้ก็เลยได้ไปประมูลเอา ตอนนั้นประมูลได้เมื่อประมาณ20กว่าปีก่อนนะประมูลลงที่ราคาเหรียญละ 50,000 บาท ได้มาเหรียญ 50,000 บาทถ้าใครจำเหตุการณ์ก่อนเก่านี้ก็ได้ก็รู้ว่าเหรียญนี้เป็นของท่านไหนนะครับ ผมก็ได้ไปดูของท่านเหรียญเนื้อเงินจะเป็นไงเหรียญเนื้อเงินตอกโค้ดผมไม่ได้พูดถึงโค้ดเลยโค้ดเนี่ยมันจะมีพระจะมีโค้ด รูปศาลานะครับเนี่ย รูปศาลาตรงเนี้ย นี่โค้ดรูปศาลา ทุกเหรียญ จะตอกอยู่หลังเหรียญแต่เนื้อเงินแปลกจะมาตอกอยู่ข้างหน้าเหรียญเลย โค้ดจะมาอยู่ข้างหน้าเหรียญโค้ดตัวเนี้ยตอกอยู่หน้าเหรียญ แล้วก็ห่วงไม่เจาะ ห่วงไม่เจาะนะครับที่ผมเห็น นี่ตำหนิมีอย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกเลย เขาเรียกว่าตำหนิในพิมพ์เลยเหรียญเงินเนี่ย นี่ตรงกระถางธูปเนี่ยขีดตรงเนี้ยชัดเจนมากเนี่ย จุดตายที่ผมพูดพูดง่ายๆคือมีทุกเหรียญเหรียญเงินตอนนั้นนะครับ เขาไม่ได้ตั้งใจทำมาจำหน่ายคือเป็นเหรียญของ ลงปั๊มเหรียญเนี่ย ปั๊มมาเหมือนกับเป็น ลองพิมพ์เขาลองพิมพ์แทนตะกั่วเขาเอาเงินเนี่ย10 เหรียญมาปั๊มลองพิมพ์แล้วเขาก็ เอามาแจกคณะกรรมการ10 เหรียญนะครับ แจกคนละเหรียญคนละเหรียญซึ่ง เหรียญเนื้อเงินจึงเป็นเหรียญแรกก็ปั๊มลองพิมพ์ เป็นเหรียญแรกดังนั้นตำหนิ ในพิมพ์นั้นจะครบหมดนะครับ จะเป็นเหรียญที่สวยที่สุด ตำหนิที่ผมเห็นเนี่ยผมมั่นใจว่าเป็นยังไงเหรียญลักษณะยังไงก็คือผมได้เห็นเหรียญเงินเหรียญนั้นซึ่งมีคลิปวิดีโออยู่ผมก็ดูอยู่ประจำนะครับ ดูแล้วพูดง่ายๆเป็นองค์ครู ดูแล้วขาดเลยเหรียญเจ้าปู่ดูเนื้อเงินปุ๊บแล้วจะขาดเลย เนื้อเงินมันเนื้อทองเนื้อเงินดีตรงไหนรู้ไหมครับเพราะว่า พระเนื้ออ่อน เหรียญเป็นโลหะอ่อนเวลาปั๊มเนี่ย ตัวพิมพ์จะชัดเจนที่สุดเพราะเป็นโลหะอ่อน ดังนั้น เงินทองเนี่ยเวลาปั๊มมา ตำหนิหรือพิมพ์จะชัดเจนที่สุดถ้าเราได้ดูพิมพ์ของเนื้อเงินหรือเนื้อทองเนี่ยแล้วว่าเป็นสุดยอดของ พิมพ์ส่งแล้วนะครับ เป็นองค์ครูได้เลยนะครับ ที่เหลือไม่เกินนั้นรับรองไม่เกินนั้นไม่สวยเกิน เนื้อทองหรือเนื้อเงินไปได้นะครับ ผมเลยมั่นใจ โอเคครับ มา ผมว่าคลิปนี้ก็น่าจะยาวนะครับอีกนิดนึงนะครับก็โอเคผมพูดครบไปทุกเหรียญไหมไล่เหรียญนิดนึงนะครับเหรียญเนื้อเงินประมาณ10เหรียญนะครับ ก็ ถ้าเกิดจะไล่กันก็น่าจะ ไล่ได้นะครับว่าอยู่กับใครบ้างเวลาท่านมีคนเอาบอกว่าเป็นเนื้อเงินมาให้ท่านเช่านะท่านบอกถามเลยถามประวัติ ว่าได้มาจากใคร สืบหาประวัติได้มาจากคณะกรรมการท่านไหนนะครับ ซึ่งก็รู้ๆกันอยู่นะครับตอนนี้ที่ผมพยายามสืบข่าวอยู่เหมือนกันมี2เหรียญ ออกไปจาก พื้นที่โพนทองแล้วอย่างน้อยนะ2เหรียญเพราะผมถามคณะกรรมการท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านขายไปให้น้องชายแล้วว่างั้นเหรียญละ 40,000 ว่างั้นอีกเหรียญหนึ่ง ผมได้ข่าว จากคณะกรรมการเขาว่าเขาได้คุยกับคณะกรรมการท่านหนึ่งท่านบอกว่าเขาบอกว่าถ้ากรรมการท่านนี้ท่านขายรถคราวนี้เขาท่านก็ห้อยเหรียญเจ้าปู่เนื้อเงินไว้หน้ารถว่างั้นเหรียญเลยไปกับรถเลยว่างั้น เผลอๆ เหรียญแพงกว่าขายอีกขายรถราคา100,000บางทีเหรียญนั่นราคาแพงกว่ารถ <laughs> คิดว่านะตอนนี้น่าจะแพงกว่ารถละ ก็หรือพูดกันตลกขำๆก็ไม่รู้นะครับ โอเคนะครับ พูด อีกนิดนึงเรื่องเหรียญเพราะครบแล้วผมอยากพูดเรื่องพุทธคุณนิดนึงผมไม่ได้ พูดข้ามๆไปเนี่ยดูหนังสือนะครับเรื่องพุทธคุณ ดูพระอาจารย์ที่มาปลุกเสกเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับผมอยากพูดถึงน้อยหนึ่งดูหลวงปู่เที่ยงหลวงปู่แถม หลวงปู่สุขหลวงปู่อนุกูลสุดยอดทั้งนั้นนะครับสมัยก่อน พระดังๆที่เข้ามาปลุกเสกนี่หลวงปู่คำพันธ์อย่างเงี้ย หลวงพ่อไทยเห็นไหมที่ผมพูดถึงศิษย์หลวงพ่อแพงนะครับท่านพูดว่าท่านเป็นศิษย์คนสุดท้ายแล้วหลวงพ่อแพงพระกุสุทธิยานนะครับเนี่ย วัดนิคมคณารามหลวงปู่บุญมาเห็นไหมครับ นี่พระหลวงตาพวงเห็นไหมสุดยอดมากนะครับ ก็นี่เจ้าคณะภาคที่10ก็มา สุดยอดทั้งนั้นนะครับ มาปลุกเสก นี่ดู นี่หลวงปู่สมศิษย์พระอาจารย์สมศิษย์นี่ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อบุญมานะครับเนี่ยหลวงพ่อทองมาหลวงพ่อทองมาศิษย์ร่วมอาจารย์เดียวกันกับหลวงปู่มหาศิลาหลวงปู่มหาศิลาก็ เป็นศิษย์หลวงพ่อทองมาเหมือนกันนะครับนี่หลวงพ่อทองมาถาวโรนะครับ โอเคดูยัน โอ้ยดูยันหน่อยนี่อันนี้คือยัน ใหม่ ยันใหม่ผมไม่ค่อยชอบหรอกเอาเปิดให้ดูเพราะว่า ท่านบอกว่าเอามารวมยันนี่ รวมยันนี่ยันหลวงพ่อคำพันธ์หลวงพ่อคำพันธ์ การสืบทอดของเหรียญนี่เหรียญของหลวงพ่อสุริยัน หลวงพ่อสุริยันเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคำพันธ์นะครับเนี่ยดูเห็นไหมยันเดียวกันเลย เป๊ะเลยเห็นไหมครับนะลูกศิษย์ของท่านเนี่ยผมลืมพูดถึงตอนนี้กำลังดังหลวงพ่อสุริยันก็กำลังดังนะครับตอนนี้ โอ้บอกว่าอีก3 ปีจะไม่สร้างเหรียญไม่รู้จริงไม่จริงนะครับ <laughs> แต่ผมก็เก็บไว้แล้วนะครับดูเป็นภาษามอญนะครับเนี่ยเป็นยันมอญ อันนี้ ไม่ใช่ยันขอมนะครับ นี่ภาษามอญ ยันมอญเรื่องยันมอญนี่พ่อคำพันธ์นะครับนี่ส่วนตรงนี้หลวงพ่อทองมานี่เขาเรียกว่ายัน พระเจ้า16พระองค์นี่ แล้วก็นี่อันนี้ของหลวงพ่อทองมา ยันหลวงพ่อทองมา นี่ ดูหลวงพ่อทองมานี่ยันหลวงพ่อทองมาดู นี่เหรียญปกโพหลวงพ่อทองมาออกอยู่ที่วัดสาราวดีนี่เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ นี่ของหลวงพ่อทองมา ยันเหมือนกันเป๊ะเลย ผู้อ่านผมดู เหรียญ หนึ่งอันนี้เหรียญ นี่ เห็นไหม นี่อันนี้หลวงปู่ล้อมหลวงปู่ล้อมท่านก็เป็นศิษย์ หลวงพ่อทองมาเหมือนกันเห็น นี่เห็นไหม จันถ่ายทอดมาถึงลูกศิษย์ โอเคนี่หลวงพ่อทองมา เราให้ดูหลวงพ่อทองมา หลวงพ่อทองมานี่เหรียญหลวงพ่อทองมาอันนี้ปี19ดูส่วนนี้เหรียญหลวงพ่อสมศิษย์ที่ผมเปิดให้ดูมาปลุกเสกเหรียญเจ้าปู่ หลวงพ่อสมศิษย์นะครับนี่ดูยันดิ เหมือนกันเป๊ะเลย เฮ้มาสืบทอดกันมาผมชอบมากเลยเนี่ยวิชาจากอาจารย์สุสิทธิ์เนี่ย ไม่สูญหายสืบทอดกันมานะครับ นี่แล้วก็นี่ยันหลวงพ่อแพง นี่ครับผมยัน9ช่องเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ยันผืนเนี่ยรวมยันหลวงพ่อทองมาหลวงพ่อคำพันธ์หลวงพ่อแพงนะครับหลวงพ่อทองมาครบเลย แต่ผมไม่ชอบผมว่ามั่วไปผมชอบเนี่ยผมว่าชอบอย่างนี้อยู่ดีเนี่ยผมชอบ ยันมงกุฎพระพุทธเจ้าสุดยอดมาก ที่ผมพูดว่า ผมรู้สึกถึงความ ทุ่มเทนะครับใส่ใจมากๆเพราะว่า สืบต่อรุ่นสู่รุ่น จากหลวงพ่อแพงมาสู่หลวงพ่อ บุญมีหลวงพ่อบุญมีหลวงพ่อไทยมานะครับ สืบต่อมาที่ยันของเจ้าลงมาเป็นยันของเจ้าปู่กุดเป่ง เหมือนกับเป็นรากเหง้าผมรู้สึก ของคนโพนทองนะครับ ยันดวงนี้ผมเลยว่าไม่อยากให้สูญหายสุดยอดมากๆนะครับทั้งพุทธคุณทั้งประวัติ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปหน้า ในคลิปหน้าพูดถึง ของขลังเหรียญเจ้าปู่รุ่นที่2นะครับโอเคครับสวัสดีครับ